กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ครับผม วันนี้มาเบิ่งเพิ่นตึกแหนะครับนี่ครับปลานะครับผม ตึกแหอยู่นะครับบ้านหนองเรือนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผม คุณไหมครับปลาไหมครับ
ฝายกุดแค้นฝายกุดแค้น
ตัวงามครับผม
น้ำยางมัน
ฝายกุดแค้นนะครับผมกุดแค้นหนองเรือครับผม
ประตูน้ำ ประตูน้ำกุดแค้น
ครับเบิ่งปลาเพิ่นครับผมโอ้ยสอนปลานะครับ บาทละเป็น5 กิโล6 กิโลครับผม
FC น้องเรือ FC น้องเรือ
ครับ โอ้
ถึงงู ถึงงูนี่พักเลยถึงงูเลย
เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานเพิ่นกันครับผม ไปเบิ่งปลากันนะครับผม นะครับ ถือตะละบาดมาหน่อยครับผมปลานะครับ ปลายังครับผมเนี่ย ป
ปลาขาว
ลาเขาไทยบ่ปลาเขา
ปลาหัวแข็ง ปลาขาวซอย
สอยปลาเขาสอยครับผม ครับกำลังปลดปลาออกจากแหนะครับผม ปลาเนี่ยใส่งามเลยครับ
นี่ใครว่ากันเพื่อนเนี่ย ยกไทยเพื่อนตรงนู้นนี่เพื่อนไทยด้วยเนี่ย
ครับสอนปลานะครับผม
นี่เพื่อนเดินนี่เพื่อนเดินเนี่ยเพื่อนขึ้นไป
นี่ครับกำลังขึ้นมาแล้วครับผม
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
นะครับเบิ่งผลงานนะครับผม พุ่นนะครับผม
โอ้ผมครับ ว่ามันซอย
โอ้ยพุ่นนะครับปลานะครับ
นกกันเนี่ยมันไต่เล่าไทยนะ
ปลาใส่งามๆครับปลาขาวสอยนะครับผม
ที่เส้นหา มานี่
แหซีเส้นหานะครับผม ซีเส้นเคืองนะครับ ปลาขาวสอยตัวงามครับผม ตีตะละบาทนี่ มาต่ำก็3 โล4 โลครับปลานะครับ อยู่ฝายบ้านกุดแค้นหนองเรือครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ปลาน้ำแดงนะครับ ปลาขึ้นได้2-3 มื้อแล้วครับผม เพิ่งได้มาไทยให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
เอา ที่นั่นไป
ทางนี้ปลดเท่งไปแล้วอยู่ครับผม ทางนี้ว่านลงน้ำไปแล้วครับผม กำลัง ไปน้ำไล่น้ำแหไปนะครับ บรรยากาศก็เศร้าๆครับผม ประมาณ6 โมงเช้าครับตอนนี้ครับผม ปลากำลังเข่าครับ
เปลี่ยนแห ว่านแหมันสิเลย
ฟังหน้าผุ่นเป็นยกย่อยกสะดุ้งนะครับ
แหขาดเปลี่ยนแหกัน
ไอตาหมานวะครับได้บ่
พอครับแห
เขียนแหได้ครับ
ควักอ่ะ
เดี๋ยวขอเบิ่งผลงานเลยนะครับผม นะครับมาเบิ่งปลาเพิ่นนะครับผม นะครับปลา
โอ้
โอ้ครับ
ตกบ้างให้เลย ฮะ ขึ้นได้ก็มีจอม
จะกิโลครับ20 โลครับนี่
ที่วันนี้
20-30 โลแล้วครับนี่ โอ้ครับ ปลาโตงามครับผม
ตัวเดียวนะ
นะครับ นะครับ
บอ สี่เส้นจะมีรอด
ปลดเป็น 10 นาทียังไม่แล้วอยู่ครับ ปลากดก็มีครับผม ใส่งามๆเลยครับ ครับปลดอาวุธมันก่อนครับผม ปลดอาวุธครับ อันตรายครับผมปักนี่ปวดได้แหละครับ คือกับปลาดุกแหละครับผม ตระกูลเดียวกันเลยครับ นี่ครับสอนปลาขาวสวยไหมครับผม เป็นตัวตะตัวงามไหมครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานตากันนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งถุงปลากันนะครับ นะครับผม ครับ ถ้าปวดอยู่นี่กัน เป็น10 นาทีแล้วครับผมยังว่าเสร็จเลยครับ นะครับผมไปผลงาน ถือว่าบาทเนี่ย
บ่ว่ามันบ่สิ
บาทนี้เด้
เสียไปว่านอยู่นี่แหละ
จะขึ้นไปว่านมาครับ กำลังจะขึ้น กำลังจะขึ้นแท่นครับผม จะขึ้นแท่นตรงนี้ครับผม ขึ้นแท่นว่านเลยครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานทางนี้ครับ โอ้ไปครับผมปลาข้าวซอยปลากดครับผม ปลากดใส่งามเลยครับครับ ใส่ถุงหน้าเท่านี้ป่ะถุงมุงนี่ป่ะ ครับเบิ่งผลงานครับผม นี่ครับโอ้ยครับผม ครับ สอนปลาข้าวสอยนะครับผมแต่แม่งามครับ กับซอยกันปลดปลานะครับผม ปลดผู้เดียวว่าเราง่ายครับบ่เสียง่ายครับผมเราซอยกันครับ ทางนี้เตรียมตัวจวดแล้วครับผม กำลังจะจวดนะครับ กับลุยน้ำไทยเบิ้งเลยครับผม ให้ FC ได้รับชมนะครับผมอย่างใกล้ชิดเลยครับ ไปแล้วครับจวดแล้วครับผม ครับเอา ครับผม ลงเล่นน้ำแล้วครับ ครับใส่เวลาปลดโดนนะครับผม ตาเบิ่งหน่อยๆนะครับ ต้องหาผู้ซอยมากครับผม ต้องหาผู้ซอยมาปลดปลาซอยครับ สั่นบ่แล้วไงครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานตาแล้วเบิ่งลงน้ำเมื่อกี้กันครับ ไปลุ้นกันเลยครับผม จะติดหน่อยติดไหลนะครับ หลังจากลงทุนต้นน้ำแล้วครับเมื่อกี้ เอาเบิ่งผลงานครับผม เห็นไหมครับ ตักกิโล โอ้ว่าตัดได้ครับผม 4-5 ตัว6 ตัวอยู่ครับครับ นี่ครับปลา ครับ ครับพึ่งมาบ่ครับผม อ๋อพึ่งมานะครับปลากำลังทยอยได้เก็บไปเรื่อยๆครับ ครับ ขอกราบขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมนะครับผม ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามผลงานนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปให้เบิ้งนะครับผม กราบสวัสดีครับ